สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้เราก็จะมาทานยังไงให้ไตเราดีขึ้น นะคะ ทานยังไงให้ไตเราดีขึ้น พี่จุ๋มไม่ใช่หมอนะ แต่พี่จุ๋มพูดจากประสบการณ์เพราะเคยไตเสียมาค่ะ ไตเสียนี่ก็อาจจะเกิดมาจากเพราะเราไปกินในพวกสมุนไพรซึ่งไม่ควรกิน นะคะเราต้องระวัง เราอายุมากแล้วค่ะ บางคนนี่กินฟ้าทะลายโจรในช่วงเป็นโควิดอะค่ะพอหลังจากโควิดหายก็เลยป่วยเลย เป็นโรคไต นะคะร่างกายโคฟไม่ไหวกับ สมุนไพรอะค่ะเขาไม่ได้ให้กินระยะยาวนานนะคะให้กินแค่แป๊บเดียวก็ให้เลิกอย่าไปกินเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอคุณหมอต้องรู้ค่ะนี่ค่ะคนเป็นโรคไตต้องทาน ผักที่มี สีขาวๆเนี่ยนะคะกะหล่ำปีเนี่ย ดีจังเลยค่ะ วันนี้เราก็มี ข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ผสมข้าวข้าวเหนียวดำเยอะหน่อยนะคะคนเป็นโรคไตต้องกินขาวๆค่ะข้าวขาว ข้าวเหนียวขาวจะได้ย่อยง่ายอันนี้สำหรับพี่นี่ พี่เป็นเบาหวานพี่ก็ต้องกินอันนี้หน่อยให้มันย่อยยากนิดนึงนะคะแล้ววันนี้เมนูเราก็มีลาบเจค่ะ นะนะคะคนเป็นโรคไตต้องกินอาหารมังสวิรัติค่ะ ถึงจะดีขึ้น นะคะเพราะย่อยง่าย เราก็มีแตงกวาเนี่ยนะคะขวานเป็นชิ้นๆอืมแล้วก็มีไข่ค่ะมีไข่อืม บางครั้งเนี่ยแบบอาจจะอยากหยอด น้ำจิ้มเล็กน้อยน้ำ ซีอิ๊วขาว กระเทียม นะคะคนสำหรับคนกลัวพูรินนะฮะ เพราะปลามันมีพูรินเยอะสูงน้ำปลานะมันปลาหลายอย่าง แล้ววันนี้เรามีเครื่องดื่มค่ะ ปลามันก็ต้องเลือกด้วยปลากินปลาอะไรนะฮะ ปลาแซลมอนน่ะกินดี มันไม่มี น้ำ เอ่อ almond milk นะคะ almond milk อร่อยค่ะ พี่พี่จุ๋มจะดื่ม almond milk กับเอาเอ่อกับ oat milk นะคะ วันนี้ก็มาทานลาบกัน แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ อยากกินอันนี้ อยากกินอันนี้ค่ะ เหมือนเรือเหมือนเรือ เหมือนเรือ กรอบค่ะ ไม่ใช่น้ำ ไบคาร์บอเนตโซดาเรียบร้อยแล้ว นะคะ ถ้าคนไหนฟันไม่ดี ก็ ต้ม ต้ม แต่วิตามินก็จะหายไปหน่อยหนึ่งนะ อืม แตงกวานี่เหมาะมาก สำหรับคนจะลดน้ำหนัก นะคะ อือหือ วันนี้ กินสำรองไปนิดนึงคือแบบไม่หิวจัด <laughs> แต่นี่พูดจริงๆ เวลากินลาบ ลาบทีไรเนี่ยอยากใช้มือยังไง จริงๆค่ะ นะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวมันจะไปแปะกับลาบอย่างเงี้ยนะ อืมอืม อืมอืม ผักผักจะกรอบ ได้ยินไหมกรึบเลยค่ะ จะทำให้ผักกรอบต้องเอาไปแช่น้ำเย็น เจอน้ำมันจะเข้าว่ะมันจะให้ ผักกรอบ กินอย่างเงี้ย ไตจะเลยฟื้นค่ะ เพราะว่าไตจะกรองอาหารได้ไม่ดีเวลาคนเป็นโรคไตนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยไต คนที่กินพวก เนื้อนมไข่เยอะๆ เนื้อนมเนี่ยเนื้อนมเนี่ยเยอะๆไตจะทำงานหนักมาก นะคะเพราะฉะนั้น ก็เปลี่ยนเป็นอาหาร อาหารเจ ไปในช่วง ที่ ไตคุณยังไม่ ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะแล้วเวลาทานอาหารเนี่ย กินมังสวิรัติเนี่ย พี่จุ๋มท้าให้ไปเช็คค่าไตเลยค่ะนะคะ กินกะหล่ำปีก็ได้ ผัดกะหล่ำปีก็ได้นะคะ ใส่ไข่ ไข่ย่อยง่าย นะคะ หยุดกินเนื้อเลยค่ะ พี่จุ๋มพูดจากประสบการณ์ แต่คนเราร่างกายไม่เหมือนกันเราก็ต้องไปเช็คดูว่า ร่างกายเราต้องการอะไรนะคะ เราไม่ใช่ไปพี่จุ๋มว่าไงก็ว่าตามไม่ใช่อย่างนั้น คุณก็ต้องไปตรวจดูตัวคุณเองว่านี่ไข่ ไข่อะ ไข่แดง คุณก็ต้องไปตรวจดูเองว่า คุณกินอย่างเงี้ยแล้วมันมันดีจริงหรือเปล่าจริงดีจริงอย่างที่พี่จุ๋มว่าเปล่านะ แล้วก็ไปวัดค่าไต คนเราเนี่ย มันต้องอาศัยการวัดค่ะ ไม่ใช่เขาบอกไงก็ทำตามเขาตุยตุยตุยเราต้องเช็คตัวเราเองรู้สึกดีไหม ถ้ากินแล้ว กินยาตัวนี้เรารู้สึกแย่เดินปกติเดินได้กินยาเดินไม่ได้ก็แสดงว่ายาเป็นตัวต้นเหตุ แต่เราก็ต้องเช็คด้วยว่า เรากินอะไรผิดปกติไปหรือเปล่านะคะ เรากินอะไรนอกเหนือไปจากสิ่งที่เรา พี่จึงบอกว่าให้ จดรายละเอียดของการกินแต่ละวัน พี่จดเลยนะคะ ว่า วันนี้กินอะไร แล้วพรุ่งนี้รู้สึกเป็นยังไงนะคะ เราจะรู้ทันทีเลย ว่าเรากินอะไรผิดสำแดงหรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จุ๋มก็จะไปกินต่อ แล้วก็จะไปนั่งสมาธิสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วค่ะ ใช้มือเห็นไหม <laughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคนเป็นโรคไตก็ให้หายค่ะพี่จุ๋มเป็นแล้วหายแล้วค่ะ กลับฟื้นกลับมาได้ทำบุญด้วยนะคะ จะได้หายป่วยหายไข้ ต้องทำบุญค่ะ บุญจะทำให้ คู่กรรมคู่เวรเขาตามเราไม่ทัน นะคะ ของเราบินติดจรวด ขอให้ทุกคนแข็งแรงค่ะตาหายจากโรคไตกันนะคะสวัสดีค่ะพี่จุ๋มหายแล้วโอเคค่ะสวัสดีค่ะพี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ